ถ้าสรุปง่ายๆเรื่องของกลิ่นตัวเนาะข้อแรกก็คืออาจจะต้องแบบ ถ้าคุณรู้ว่าคุณเป็นคนมีกลิ่นตัวเยอะอยู่แล้ว ก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยกับการอาบน้ำบ่อยกว่าคนอื่น รักษาเสื้อผ้าให้มีความแห้งซักให้บ่อยขึ้นนะคะ ตากแบบตากให้มันโดนแดดให้มันมีกลิ่นแดดหน่อย มันจะได้ช่วยกันในเรื่องของความไม่อับชื้น
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดมาจากเรื่องของแบบจุดซ่อนเร้นใด ๆ ก็อาจจะต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดูแลร่างกายที่เน้นในเรื่องของการทำเออดับกลิ่นนะคะ
ดับกลิ่น
แต่อย่างที่บอกว่าอย่าไปเน้นในเรื่องของกลิ่นน้ำหอมมากนัก ให้ดูเรื่องคุณภาพของเขามากกว่าว่า
ใช่
คุณภาพในการซับเหงื่อ คุณภาพในการดับ
ดูดเอ่อดับกลิ่นดูดกลิ่นใดๆ
เออดับกลิ่นดูดกลิ่นใด ๆ บางทีเอ่อพวกอุปกรณ์ดูดความชื้นต่างๆ ก็ช่วยสำหรับเสื้อผ้าสำหรับห้องน้ำหรือพื้นที่ในบ้านที่มันไม่ได้โดนแดดจัดๆอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นพวกดูดความชื้นอะช่วยได้ดีมากๆ ผ้าจะแห้งเร็วขึ้น ความชื้นความหมักหมมของเสื้อผ้าจะน้อยลงคือบางทีเราต้องหาตัวช่วยถ้าเกิดเราเป็นคนที่มีปัญหานั้นจริงๆอะมันอาจจะดูแบบวุ่นวาย
ก็จะน้อยลง
มันอาจจะดูเสียเงินนะ แต่ถ้า คุณลองใช้หรือใช้ได้อะมันอาจจะช่วยชีวิตได้เยอะเหมือนกัน แล้วก็ทำให้ไม่ต้องไปมีปัญหาคนอื่นในแง่ที่ว่าเดินไปไหนคนก็คือแบบ นึกออกไหมคือบางคนเขาไม่กล้าพูดจริง แต่เขาก็เก็บไม่ไหว
อืม
เขาก็มานแล้วอะเขาก็เขาก็แย่จริงอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็ต้องแสดงออก
อืมอืมเขาก็ต้องแสดงออกในบางบางทาง